Cause really love with you. When looking สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับอ้อมที่ช่องอ้อมมีแดรี่นะคะที่วันนี้มีโอกาสมาที่พร้องพงนะคะก็อยากจะทำวิดีโอนะคะให้เ,เพื่อนๆได้ดูว่าน,นอนนี้เป็นยังไงกันบ้างตั้งแต่ที่มีโควิดย่านนี้ก็ดูเงียบไปหมดนะคะผับบาร์อะไรก็ปิดไปหมดเลย

นั่นะคะทุกคนอย่างที่เห็นตอนที่เดินผ่านมานะคะทุกอย่างก็ดูเงียบไปหมดนักท่องเที่ยวหายไปหมดเลยนะคะจะมีก็บางร้านอาหารหรือว่าพวกคอฟฟี่คาเฟค่ค่ะที่ยังเปิดอยู่ <Okay. S 1> <c ười> น่ารักมากเลยกิินนร้แว หลังจากที่เดินมาสักพักนะคะตอนนี้เริ่มหิวแล้วก็เลยมาแวะที่ร้านบาร์บีคิวนะคะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละชื่อร้านว่า Broad House นะคะอาหารเรามาแล้วนะคะทุกคนเซตใหญ่มากนี่คือสำหรับสองคนนะราคาก็มรนมาณ900กว่าบาทเซตใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะคะเซตชิลลี่เซตไนซ์ Is it nice? Perfect. you like it? Mmm, nice no idea where you put the food. Eat more I have no idea Come on Last one Yes, yeah, you can have And chicken, you want chicken. No, you want chicken. I'm done, i done. pretty, pretty big. Pick it Not use your fingers, you're You're gonna get cum in okay, well. Pick it up with your fingers and. I don't to I just point of this cornbread. 嗯。嗯嗯 ยอมแพ้แล้วค่ะทุกคนขนาดสองคนกินก็ยังไม่หมดเลยนะคะมันเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคน sunshine